ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกันในคลิปแบบว่า healthy นิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราอะตั้งใจที่จะออกกำลังกายตามโปรแกรมของ chloe ting ซึ่งโปรแกรมเนี่ยจะบอกว่าฮอตฮิตติดทั่วโลกมากๆ คือเราอะเข้าไปดูผลลัพธ์ของคนส่วนใหญ่นะคะ ปรากฏว่าได้ผลลัพธ์ที่ดีมากยิ่งขึ้น เห็นการเปลี่ยนแปลงของร่างกายมากยิ่งขึ้นทำให้ทางเราเนี่ยก็อยากจะมีผลลัพธ์แบบเขาบ้าง วันนี้นะคะเราจะเลือกเข้าโปรแกรม 2020 2 Week Shred Challenge นะคะ โปรแกรมเนี่ยเขาจะใช้ระยะเวลาการเล่นเพียงแค่ 14 วันเท่านั้น แล้วก็แต่ละวันที่ออกกำลังกายนะคะ จะใช้ระยะเวลา 35-1 ชั่วโมง วันแรกเนี่ยเขาก็จะแบบออกท้อง วันที่ 2 ออกแขน วันที่ 3 ออกก้น วันที่ 4 ออกขา แล้วก็มีพักเบรกบ้างนะคะ สลับสลับกันไปแบบนี้ โอ้โห แค่เห็นหน้าตาโปรแกรมก็แบบมีกล้ามขึ้นมาทันที คือตอนนี้จะบอกว่าทางเราเนี่ยประสบปัญหาก็คือว่ามีพุงหมาน้อย ตื่นขึ้นมาใส่กางเกงไม่ต้องกินอะไรเลยอะพุงมันก็ปิ้นออกมา คือมันไม่เซลล์อย่างแรงอะก็มาดูกันว่าหลังจากครบ 14 วันเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะคะ โดยในโปรแกรมเนี่ยเราอะใช้อุปกรณ์การออกกำลังกายอยู่แค่ 2 อย่างของเรานะที่มีก็คืออันแรกเป็น resistance band นะคะ เป็นยางยืดออกกำลังกาย ใช้แบบเป็นแรงต้านให้เราเนี่ยใช้แรงมากยิ่งขึ้นในการออกกำลังกายนะคะ แล้วอีกอันก็คือเป็นเสื่อโยคะนะคะ มีแค่ 2 อย่างเท่านั้น ในระยะเวลา 14 วันเนี่ยเราอะจะเลือกควบคุมอาหารไปด้วย ตั้งใจเข้าโปรแกรมอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ก็มาลุ้นกันดีกว่าว่าจะมีผลลัพธ์ยังไงบ้างไปเริ่มกันเลยค่ะ
ทุกคนคะ อันนี้คือสภาพหลังออกกำลังกายวันแรกนะคะ รู้สึกว่าเหนื่อยมากๆ แล้วก็ได้เหงื่อเยอะมากเลยอะคือวันแรกเราก็ทำได้แบบไม่ได้เต็มที่ขนาดนั้น เพราะว่าร่างกายคือยังไม่ค่อยแข็งแรงมากนะคะ วันต่อไปก็จะสู้ให้มากกว่านี้นะคะ ไปเริ่มวันต่อไปกันเลย เหนื่อย
Hermes Icarus, na na Narcissus, Medusa, Ephasus, Asha la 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 Susus, Minerva, Ecobubus. I love it when you couscous. Aphrodite, Ventus, Chaos, Dionysus, Hera, Hermes, Icarus, na na Narcissus, Medusa, Ephasus, Asha la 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 Susus, Minerva, Ecobubus. I love it when you couscous.
Aphrodite, Ventus, Cus, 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 Hera, Hermes, Icarus, Na, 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 Susa, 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 Susa. I love, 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 love. Aphrodite, Ventus, Cus, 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 Hera, Hermes, Icarus, Na, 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 Susa, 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 Eva, Ecobus, I love it when you couscous, love it when you couscous.
Love it when you couscous.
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 Couscous, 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 love it, love, love, love it, love, love, love it, love, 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 love it, love it, love, love it, love. I love it when you couscous. Love it, love, love, love it, love, love, love it, love, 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 love it, love it, love, love it, love. I love it when you couscous. Love it, love, I love it, love, I love it, love, I love it when you love it, love, love it, love. I love it when you couscous.
และแล้วนะคะเราก็เดินทางมาครบ 2 อาทิตย์แล้วจะบอกว่าเป็น 2 อาทิตย์ที่ healthy มาก เดี๋ยวเรานะคะจะมาสรุปผลลัพธ์กันโดยรูปที่ขึ้นทั้ง 2 รูปเนี่ยเราจะถ่ายในช่วงเช้าเวลาเดียวกันตื่นนอนมาไม่ได้กินอะไรเลยก็ถ่ายเลยนะคะ รูป before นะคะจะเห็นได้ว่าสัดส่วนเนี่ยยังไม่กระชับเอวยังไม่มีกล้ามหน้าท้องอะไรไม่เคยรู้จักมาก่อนแล้วก็รูป after นะคะจะเห็นได้ว่าสัดส่วนกระชับเอวมานิดนึงนะคะแล้วก็มีกล้ามหน้าท้องด้วยก็คือเพิ่งรู้ว่าตัวเองเนี่ยมีโฟร์แพ็คอะทุกคน คือหน้าท้องของแต่ละคนอะจะไม่เหมือนกันนะคะกล้ามหน้าท้องบางคนก็อาจจะเป็นแบบ 11 line หรือไม่ก็อาจเป็น 4 pack 6 pack 10 pack ว่าไปนะคะโดยส่วนตัวก็ภูมิใจในตัวเองนิดนึงเพราะว่าเกิดมาไม่เคยมีกล้ามหน้าท้องที่ชัดขนาดนี้มาก่อนนะคะสำหรับแบบใครที่เข้า challenge เนี่ยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอาการเหนื่อยท้อท่านู้นก็ทำไม่ได้อะท่านี้ก็ยากจังเลยอะแนะนำให้อดทนท้อได้แต่ว่าต้องอดทนอดทนทำไปสัก1อาทิตย์นะคะพอแบบร่างกายเราอะมันแข็งแรงมากยิ่งขึ้นน่ะ อาทิตย์หลังปุ๊บอะสบายเลยท่านู้นมาท่านี้ทำได้ enjoy นะคะอดทนนะคะเพื่อได้ผลลัพธ์ที่ดีต่อร่างกายที่เห็นได้ชัดเจนมากๆใน challenge เนี่ยเราได้มีการควบคุมอาหารไปด้วยนะคะโดยอาหารส่วนใหญ่ที่เรากินน่ะจะทำเองส่วนตัวเป็นคนที่ไม่กินรสจัดอยู่แล้วเพราะว่าท้องรับไม่ได้ถ้ากินของเผ็ดๆปุ๊บท้องเสียเลยเพราะฉะนั้นเราจะเลือกกินแบบอาหารอ่อนๆแต่ว่าไม่ได้กิน clean นะ นั่นแหละก็กินให้เหมาะสมกับร่างกายตัวเองนะคะทุกคนรู้ตัวเรารู้อะไรที่ควรงดควรลดอย่างเช่นพวกของทอดของมันของหวานของแปรรูปพวกเนี้ยคือถ้ากินเข้าไปมากๆคือร่างกายมันก็แย่เพราะฉะนั้นกินได้แต่กินให้ปริมาณแบบนิดหน่อยสำหรับใครนะคะที่ติดของหวานของทอดแล้วจะเข้า challenge เนี่ยแนะนำว่า
ไม่ต้องตัดนะ แต่ว่าให้ลดปริมาณให้กินแบบหายอยากอะถ้าเราตัดไปเลยร่างกายจะเกิดความเครียด มันจะทำให้ไม่มีประสิทธิภาพนะคะ เพราะฉะนั้นกินนิดนึง เพื่อให้ร่างกายรู้สึก happy แล้วก็ไปต่อสำหรับเมนูอาหารที่เรากินในการทำ challenge เนี่ย เราได้รวบรวมไว้ใน IG fourtieclean นะคะ ถ้าแบบว่าใครแบบเฮ้ยนึกไม่ออกว่าเฮ้ยวันนี้จะกินอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยก็จิ้มเข้าไปในแฮชแท็กนี้ได้นะคะ เราก็รวบรวมเมนูอาหารที่เรากินไว้แต่ละวันนะ เพื่อแบบว่าเป็นไอเดียแล้วก็สามารถปรับตามความต้องการของร่างกายได้นะคะ คลิปนี้นะคะก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะหันมาดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย